เจดีย์พุทธชยันตรีศรีสุพรรณนะครับ วัด โคกศรีสุพรรณนะครับ จะมีงานพุทธาภิเษก เจดีย์ นะครับ มีการสวด อภิธรรมสวดพานยักษ์ เต็มหมดเลยครับ ตับประดาตกแต่งด้วย สายสิญจน์ นะครับมีงานสมโภช นี่ครับ สวดมนต์ข้ามปี ครับทั้งโบสถ์ด้วยมั่งเต็มไป โบสถ์ด้วยครับเต็มไปหมดเลย นี่ครับ กว้างนะครับจุคนได้เยอะครับเป็นพัน สองพันแล้วนะครับ สถานที่กว้างครับ นี่ครับเจดีย์ เป็นตกแต่งด้วย สายสิญจน์นะครับ หมดไปหนึ่งโรงงานนั่นแหละผมว่า สายสิญจน์กว้างๆครับ นี่เป็นโบสถ์หลังเก่านะครับ ใครจะร่วมงานก็หาได้นะครับ ที่อำเภอโคกศรีสุพรรณ นะครับ อ่า เจดีย์พุทธชยันตรี ศรีสุพรรณ ฉลองเรียบร้อยนะครับ โอเคขอบคุณมากสวัสดีครับฝากช่องสมใจคิดด้วยนะครับ